ร้อมแล้วครับยกมือเรียบร้อย แข็งแกร่งนะครับเลี้ยวขวาเออเลี้ยวซ้ายนะครับและขวาเข้าสู่โค้ง อันตราย อ่าเลี้ยวซ้ายได้ครับซ้ายได้ขวาได้ขอให้ทำภารกิจให้ได้แล้วกันนะอ้าวผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังศูนย์แต้มอยู่นะ เลี้ยวซ้าย วาง สามสิบแต้มแรกมาแล้วนะคราวนี้กำลังกลับมาสู่สามสิบที่ สองดูที่จะได้ไหม เป็นหกสิบแต้มแล้วครับโอ้โหดูดูภารกิจที่สามอึ๊บเลี้ยวขวา เก้าสิบแต้มแล้วนะครับดูอ้าวถ้าเกิดกลับมาบ้านได้เนี่ยกลับมา ที โอ ที ได้เนี่ย หนึ่งร้อยเต็มเรามาดูกันเรื่องเวลานะฮะตอนนี้มาลุ้นว่าจะกลับมาเร็วหรือช้า โค้งซ้ายไหวไหมโค้งซ้ายไหวไหม ไหวครับโค้งมาแล้วนะครับมาดูเวลานะครับว่าตอนนี้เท่าไหร่ เวลาจะสู้กับทีมที่หนึ่งได้ไหมนะครับ อ่าเรามาดูเรื่องเวลากันอย่างเดียวเลยตอนนี้ว่าเวลาจะได้เท่าไหร่ สิบครับ